ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mike Channel <laughs> วันนี้นะคะใหม่นะคะก็จะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่า คิว แอนด์ เอ ครั้งนี้นะคะจะ คิว แอนด์ เอ เกี่ยวกับผู้ติดตามครบ ยี่สิบ คนนะคะ จะเกี่ยวกับเอ่อผู้ติดตามครบ ยี่สิบ คนนะคะ อืมแต่ คิว แอนด์ เอ ครั้งนี้ก็จะมีแบบ ค่อนข้างที่จะมีไม่เยอะนะคะ เพราะว่าอันนี้มีถ่ายไปตอนเย็นเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบต้องแบบไปทำงานบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบต้องแบบเออแบบ มี <laughs> มี คิว แอนด์ เอ ไม่เยอะนะคะ อืม โอเคค่ะ วันก่อนจะไปดูคลิปนะคะใหม่นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ใหม่ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใหม่นะคะ <laughs> เวนด้า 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 เวนด้ามานะคะทุกคนเมื่อกี้ต้องลากไปแล้ว นะคะ ก็วันนี้จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยว คิว แอนด์ เอ อันนี้จะเป็นแบบฉลอง ยี่สิบ คนนะคะ คือตั้งใจว่าจะทำเป็นคลิป อ่า คือตั้งใจว่าจะทำเป็นตอนแรก <laughs> ร้อนมากทุกคน ตอนแรกคือจะทำเป็นคลิป อ่า เอ่อ เป็นแบบ วล็อกหนึ่งวันอะทุกคน คือตอนแรกก็จะทำอย่างนั้น แต่คิดว่า แต่ว่า <laughs> ก็ไม่ได้ถ่ายอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น คิว แอนด์ เอ แทนนะคะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามข้อแรกกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ คำถามแรกพี่ใหม่รู้สึกยังไงบ้างคะ ที่พี่ที่มีผู้ติดตามครบ ยี่สิบ คน อ่ะ ใหม่ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่จะมีใครคนหนึ่งอ่ะตัดสินใจจะกดติดตามเราเนี่ย มันแบบยากมากเลยนะทุกคน แล้วก็ที่ที่ใหม่ภูมิใจตอนนี้ก็คือว่าผู้ติดตามมันขึ้นเร็ว มันขึ้นเร็วกว่าปกตินะคะ เพราะปกตินะผ่านไป สาม สี่ ประมาณ หนึ่งหรือไม่ก็สองสัปดาห์ มันจะถึงจะขึ้นแค่หนึ่งคน นั่นเอง แต่ว่าครั้งนี้คือแบบวันเดียวขึ้นสองสามอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ มันก็ถือว่าเออแบบ ขึ้นเร็วแล้วนะคะ ใช่แม่ก็ ผู้ติดตามก็ขึ้นเร็วกว่าปกติเนาะแม่ก็ เออแบบงงว่าเออมันเกี่ยวจากเกิดจากอะไรคะไหมก็คิดว่าน่าจะเกิดจากการที่ไหมทำปุ่มกด subscribe ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ใช่เพราะว่าไหมก็ทำมาหลายคลิปแล้วเพราะตอนแต่ก่อนอันก่อนอ่ะไหมก็ไม่ได้กดไหมก็ไม่ได้ทำเป็นแบบกดติ้งติ้งอย่างนี้ใช่ไหมไหมแค่ขึ้นรูปมาให้ดูเฉยๆนะทุกคนไหมไม่ได้ทำกดให้ทุกคนกดติ้งติ้งอย่างเงี้ยไงใช่เพราะฉะนั้นไหมก็เลยแบบจะมีความแบบ มันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นด้วยนะคะแล้วก็ อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่แบบ แบบ อะไรนะทุกคนที่แบบที่หมายแบบเออแบบ ถ่ายคลิปลงเป็นแบบไม่ถึงถือจะไม่ได้เป็นคลิปแบบใหญ่ๆนะทุกคนแต่ว่าก็ เป็นแบบวิดีโอสั้นแต่ว่าก็ลงลงอยู่นะทุกคนวันนี้ก็ลงไปแล้วสองคลิปนะคะอืม นั่นแหละทุกคนหมายว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องตัวนี้ด้วยนะมันจะช่วยให้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าก็หมายคิดว่าน่าจะใช่เลยนะคะอืม คำถามที่สองนะคะถามว่า ผู้ติดตามครบยี่สิบคนเนี่ยพี่หมายตั้งใจจะทำอะไรคะ จะทำอะไรหมายความว่าไงคะคนอ๋อ เขาอาจจะถามว่าตั้งใจจะทำคลิปอะไรนะคะน่าจะใช่นะคะ หมาย ก็เหมือนอย่างที่หมายบอกไปนะคะว่าตั้งใจจะทำคลิปวอล์กหนึ่งวันแต่ว่าไม่ได้ทำนะคะเพราะตื่นมาเนี่ยก็แบบต้องมาเจอน้องมาด้าเลยน้องมาด้าก็ตื่นก่อน เลยนะคะเพราะฉะนั้นน้องร้องไห้ด้วยนะคะแล้วก็แบบอยู่อยู่ไม่นิ่งเพราะว่านอนแบบ นอนแบบไม่พอนะทุกคนนอนแบบไม่เต็มที่อะนะคะนะคะแล้วก็ไหนจะต้องให้นมน้องอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบ มันวุ่นวุ่นวายอ่ะทุกคนเอาง่ายๆก็คือไม่มีเวลาไปยกกล้องมาถือถ่ายให้ทุกคนดูนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าไม่คิดว่าสามสิบเนี่ยหมายจะทำให้ได้จริงๆนะคะวอล์กหนึ่งวันมาแน่นอนนะคะมาแน่นอนนะคะวอล์กหนึ่งวันไม่ ไม่สัญญาเลยนะคะสัญญาจริงๆเลยนะคะให้แบบ ถ้าถึงสามสิบเนี่ย วอล์กหนึ่งวันมาแน่ๆทุกคน มาจริงๆแน่ๆค่ะอ่ะ คำถามต่อไปนะคะถามว่า ผู้ติดตามพี่ไหมเนี่ย ถ้ามันถึงยี่สิบแล้วพี่ไหมมีเป้าหมายจะสูงสุด <laughs> ไม่ใช่ทุกคนเขาเขาถามว่าเอาใหม่นะทุกคนเขาถามว่าตอนนี้ผู้ติดตามพี่ไหมครบยี่สิบคนแล้วนะคะแล้วพี่ไหมอยากให้มันถึงกี่ ถึงผู้ติดตามถึงเท่าไหร่อีกคะและจะทำคลิปอะไรคะถ้าถึง หนึ่งพัน คนอืม นะไหมก็เป้าหมายสูงสุดของไหมเลยนะที่การอยากมีผู้ติดตามนะคะก็คือห้าล้านเอาจริงๆนะคะห้าล้านเลยนะถ้าถึงถ้าถึงห้าล้านจริงๆเนี่ยไหมก็ถือว่าแบบตัวเองเนี่ยทำได้เลยนะคะแบบทำแบบ เป็นแบบเออแบบ อะไรนะทุกคนเขาเป็นแบบเออ เป็นแบบเป็นแบบความฝันของตัวเองเนี่ยก็คือทำสำเร็จแล้วนะใช่แต่ว่าที่จริงมันก็มีความฝันเยอะแยะไปหมดนะคะ ว่า คือตอนนี้คือมีความฝันอยากเป็นพยาบาลอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์อยากเป็นนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะใหม่ก็จึงตัดสินใจไม่ถูกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวใหม่ก็ค่อยๆทำไปแล้วนะคะค่อยๆทำไปนะคะถ้าแบบอันไหนสำเร็จก็ถือว่า ก็ถือว่าแบบ ดีใจแล้วกัน <laughs> ก็ถือว่าทำขอขอให้มันสำเร็จก่อนเถอะเอาจริงๆเนี่ยทุกคนอ่ะ ก็ต่อไปนะคะพี่เขาถามว่าเออแบบถ้าผู้ติดตามครบหนึ่งพันคนเนี่ยจะทำคลิปอะไร หนึ่งพันคนเหรอหนึ่งพันคนไหมอาจจะทำคลิปแบบ ไปเที่ยวก็ได้นะคะแต่ว่าต้องรอโควิดก่อนนะคะโควิดตอนนี้ก็คือแบบ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยนะคะโควิดตอนนี้ก็คือแบบเยอะมากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปแต่ว่าทุกคนมันก็แบบมีผู้ติดแบบเออไม่ใช่ทุกคนมันก็แบบโควิดนี่มันก็มีเยอะเหมือนกันนะทุกคนแบบผู้ติดผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยถ้าเราสะสมสะสมไปอย่างเงี้ยมันก็แบบเยอะอะไม่รู้ว่าโควิดมันจะหายวันไหนตอนไหนชาติไหน เดือนไหนปีไหนด้วยนั่นเองนะคะอืมเพราะฉะนั้นก็เลยแบบต้องรอดูโควิด ไปก่อนนะคะก็ก็คือ ถ้าหนึ่งพันคนแล้วโควิดยังไม่หายเนี่ยใหม่ก็น่าจะต้องแบบ คิดคอนเทนต์ใหม่นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่คิดหรอกนะคะเพราะว่า ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยเลยด้วยซ้ำแล้วผู้ติดตามตอนนี้ทุกคนให้ค้าให้มันก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน คนด้วยนะคะ อืม อ่ะ คำถามต่อไปนะคะเขาถามว่า ผู้ติดตาม ผู้ติดตามพี่ไหมทำไมขึ้นเร็วกว่าปกติคะแล้ว ถ้าครบ ถ้าครบเอ่อแบบยี่สิบคนพี่ไหม ตั้งใจจะทำคลิปกี่คลิปดีคะ อืม เออ เออเขาถามว่าขนาดนี้เหรอเราต้องตอบว่าไงก็อย่างที่ใหม่บอกไปนะคะว่า เออ มันแบบค่อนข้างที่จะ <laughs> ไม่รู้จะตอบยังไงเลยนะทุกคนเนี่ยจริงๆ เออที่ใหม่บอกไปอยู่แล้วนะทุกคนว่าผู้ติดตามมันก็ขึ้นเร็วกว่าปกตินะเพราะว่า มันอาจจะเกี่ยวกับการที่ใหม่ทำปุ่ม subscribe ให้ทุกคนแบบให้ทุกคนชวนทุกคนแบบกดตรงนี้กดตรงนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกี่ยวกับตรงนั้นด้วยนะอืมน่าจะเกี่ยวกับตรงนั้นด้วยแหละนะคะน่าจะเกี่ยวกับตรงนั้นด้วยมันถึงจะทำให้ผู้ติดตามใหม่เพิ่มขึ้นแล้วก็ตอนนี้ เออใหม่อาจจะต้องทำแค่ เอ่อผู้ติดตามคนยี่สิบคนเนี่ยไม่ทำแค่คลิปเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะทุกคนที่มีผู้ติดตามตอนนี้ใหม่ยี่สิบสามคนแล้วนะทุกคนแต่ว่าก็แบบ มันขึ้นเร็วนะแต่ว่าใหม่ก็ยังไม่มีเวลามาถ่ายคลิปน้องอาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะคะแต่ว่าตอนนี้ ใหม่จะจะเปิดเทอมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบ ต้องแบบมีไม่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะแล้ว ดูไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบต้องแบบ รอกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวใหม่จะถ่ายคลิปลงเป็นแบบระยะระยะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวใหม่ก็ต้องเปิดเทอมแล้วนะคะเนี่ยวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะเราก็จะเปิดเทอมแล้วนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เปิดจริงๆหรือเปล่านะทุกคน อืมเพราะฉะนั้นก็เลยแบบต้องแบบ ต้องแบบไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะแต่ว่าก็ส่วนถ้าจะทำคลิปเนี่ยใหม่อาจจะทำคลิปเป็นแบบวิดีโอสั้นนะคะถ่ายแค่น้องไว้หน้าแล้วเพราะว่าวิดีโอสั้นเนี่ยมันก็แบบแป๊บเดียวไง เออ มันมันมีเวลาแค่แป๊บเดียวเราไม่ต้องแบบมาแบบนั่งถ่ายนานๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ อืม ต่อไปนะคะทำไมพี่ใหม่ลงคลิปช้าจังคะเพราะว่าตอนนี้ผู้ติดตามพี่ใหม่ก็ครบยี่สิบคนแล้วทำไมพี่ใหม่ลงคลิปช้าจัง อืมที่ใหม่ลงคลิปช้าก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า เออแบบ แบบมันใกล้จะเปิดเทอมแล้วอะไรอย่างนี้นะคะแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะแต่ก็จะพยายาม เอาเวลามาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนคำถามต่อไปเลยนะคะคำถามต่อไป ตอนนี้ผู้ติดตามพี่ใหม่ครบยี่สิบคนแล้วนะคะพี่ไหม หนูอยากให้พี่ไหมทำคลิป คิว แอนด์ เอ อีก เยอะๆเลยนะคะขอเป็น อี พี ด้วยนะคะพี่ไหมอืม ขอเป็น อี พี เหรอคะทุกคนเนี่ยมันก็มาตอบคำถามคือที่คือทุกคนเนี่ยใหม่เพราะ เพราะน้องคนนี้เลยนะคะเนี่ยน้องคนนี้จริงๆเลยนะใหม่ก็เลยแบบตัดสินใจมาทำ คิว แอนด์ เอ เพราะว่ามันมีคนคอมเมนต์ด้านล่างอยู่เขาบอกว่าดัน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 ใช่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 กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็เลยแบบตัดสินใจทำ คิว แอนด์ เอ แล้วกันเนาะเออแล้วก็อีกอย่างน้องคนนี้เขาก็เป็นเป็นเอ่อเป็นเมนแรกด้วยนะทุกคนเป็นเมนแรกเลยนะ น้องด้าเป็นอะไร โอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วสำหรับ คิว แอนด์ เอ ในวันนี้นะคะ ก็ฝาก ก็ อาจจะไม่มีไม่เยอะนะคะอย่างที่บอกไปนะคะ อืมนั่นแหละทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะคะเพราะว่ามันแบบ เออแบบมีไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ก็ ต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะคะ ที่ใหม่แบบ ตอบไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ ไม่เป็นไหนก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะพยายามมาทำใน อี พี หน้าอีกนะคะ ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ <laughs> เอาใหม่ทุกคนนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ใหม่ด้วยนะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนุกๆของใหม่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องไปเอ่อทำงานบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้คือแบบ จานเยอะมากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ บ๊ายบาย